ອ່າ ສຸກສະບາຍດີ ອ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍເນາະ เอฟ ซี ພາຍໃນຫຼືຕ່າງປະເທດ ອ່າ ມື້ນີ້ລະພໍ່ບ້ານພາເລາະເນາະ ເອີ ລະຊິໄດ້ພາທ່ານຜູ້ຊົມ ອ່າ ໄປ ອັນນັ້ນລະ ດຳນາເນາະ ເອີ ຊ່ອຍປະຊາຊົນຊາວບ້ານ ອ່າ ນາໄກ່ເກ່ຍເນາະ ຫາຊິເປັນแนวใดละ ອ່າ ໄປເບິ່ງພ້ອມກັນເລີຍເນາະ ໂອ້ ໂອ້ ອັນນີ້ລະມັນເປັນ ອ່າ ນາແຊງເພິ່ນເດີ້ ເອີ ຊາວບ້ານເพิ่นລະມາເຮັດ ອ່າ ນາແຊງ ເອີ ເพิ่นเฮ็ด นาได้ ອ່າ ສອງລະດູການເນາະ ອືມ ໂອ້ ນ້ຳເพิ่นອຸດົມສົມບູນ ອືມ ອັນນີ້ກໍ ເອີ ແຖວນີ້ເพิ่นກຳລັງ ຫານ້ຳບໍ່ທັນໄດ້ແห้งเนาะ ตัวนี้เนาะ เพิ่นยังดำบ่ได้ เออ อันนี้เพิ่นดำแล้ว เออ เพิ่นดำแล้ว นี่แหละน้ำเพิ่นก็เลยกับเพิ่นเออกำลัง อ่า เอา นี่แหละเป่งน้ำเข้านาแซงเพิ่นเนาะ โอ้ ทางพ่อบ้านพะเลาะก็หาก็เห็น อ่าเทื่อเดียวเท่านี้นะนี่นะถือว่า หามาเห็นแล้วแล้วก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์เนาะเออ เออน้ำเพิ่นบ่อึด ปูปลาอืม หลาย โอ้เป็นเป็นตา อ่าสะอ่อนเพิ่นเนาะ สวยสดงดงาม เพิ่นดำนาแซงเด้อ มันเป็นบึง เป็นบึงเป็นทามใหญ่ โอ้ยคอยสุดแสงหูแสงตาเลยท่านผู้ชมเลย อืม มันเป็นบึง อ่า เป็นบึงเป็นท่ามใหญ่พี่น้องเอ้ย เออ ทาง อ่า ทีมงานนี่ก็ได้มาพบมาเห็นเพิ่นอุดมสมบูรณ์อ่า ที่ว่าที่ตั้งของ บึงหนองนี่แหละอยู่ขึ้นกับบ้าน อ่านา กกต้องเด้ออ่า บ้านกกต้องกับทางไป บ้านนาไก่เขี้ยเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเฮานี่ละ อืม เฮ็ดจังเทื่อแบบนี้ค่อยคักเลยค่อยอุดมสมบูรณ์ค่อยว่าค่อยย้องอยู่ เออ คนอยู่ท่าแขกนี่ละค่อยก็ดีฮักบ่ได้มาเออ <laughs> โอ้ ดำดำมาเองเลยบ่หรือเรือหรือจ้างให้งานนำ
ดำเอง
ฮะ โอ้ เออสามให้งานสี่ให้งาน จะได้ก็แล้วแหละ
ได้จ้าง
ดินอ่อน เออ <laughs> ว้าดินอ่อนตีตีลังกาดำว่ะ บ่คือได้นาปีอยู่แถวแถวบ้านค่อย นาดินทราย
เออ
เออ <laughs> เพื่อ
เจ้าดำแหละแต่เฮาก็ถ่ายเอาแหละ
เออ เออ ดำก็เป็นนั่นแหละค่อยกับคนคนสาวให้สาวนานี่ คัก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 หลายละคักหลาย เออนั่นนี่แหละวิธีของชาวนา ชาวนาเฮาเนาะ
เออชาวนาเฮา
อืม เออเฮ็ดนาแล้วแล้วก็
เฮ็ดแบบนี้แหละ
เพิ่นเว้าว่าแม่นหยัง อ่าได้เข้าเต็มเล้านอนเว้าก็คือเพิ่นเว้าว่าไผสิว่าหยังก็ว่าเนาะ <laughs> เออทกแต่ยามเฮ็ด บัด ได้ข้าวมาแล้วก็กินสนุกได้
เออ
เออวุ่นวายจังมีข้าวแล้ว <laughs> แม่นแม่นแม่น
เขาบอกว่าบะอันนั้นว่า บ่ทุกข์บ่ยากว่าอันนั้นเออบักคักปานใดแลเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่นแล้ว เออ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  โอ้คักหลายคักหลายคักหลาย
กิน
เออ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 
นั่นล่ะเฮาพอกินนั่น
เออเออเออ โอ้ บ่ได้เอากัน ตีนนั่นอันนี้ บ่ได้เอาตีนตั้งอันนี้มาเลยว่ะ ที่ลงไปดำนาน้ำเพิ่นเลยนะเฮ็ดคลิปเลยว่ะ
เออแม่นเลย
<laughs> ดำเป็นได้ค่อยดำเป็นนั่น
บ่แล้วข้อยอยากเบิ่ง
เออ
ข้อยอยากให้จะดำจังมัดหนึงก็ย่านมันเป็นเข้าหั่นน่ะ
โอ้ อันนี้บ่
แก่หั่น
คันแม่นค่อยดำนี่ละยันเจ้าแนมนะบ่ทันค่อยดำ
นั่นแหละจ้ะว่า
ค่อยดำไว้ได้
เออ ข้อยอยากแน่อยากได้แน่ว่าย่านมันเป็นมากหั่นน่ะเข้าหั่นน่ะ
<laughs> บ่ <laughs> โดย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  บ่ว่าอะไรค่อยดำเป็นได้
บ่
เออค่อยก็เคยเห็นให้เห็นนะ
เออ
เออค่อยละสอนสอนแต่เจ้าละ
ย่านว่าอย่าดำมาเจ้นึงบ่ชักอย่ามาฟ้อเป็นมาก
เออสอนน้ำ น้ำแต่เจ้าบ่อึด บ่ได้ใช้ใดไฟฟ้ามันยังโป้มขึ้นมาเลยมันมันมันมาเองมันเลยคอยเบิ่งเนอะ
โดยโดยโดย
เออ
ตักไว้แกมเลย
แต่เจ้าแล้วอันนี่บ่อยู่บ้านกกตองนี่บ่
บ่แล้วไหนเขี้
นาเคีย
น่าแกเคลียร์มื้อว่างสองสามมื้อค่อยก็ไป
ยพุ่นเด้
โดย
เอ่อค่อยไปหาท่าน ไผ่บุญทวีบ่ ให้เพิ่นพาไปเบิ่งหอยไก่เกี้ยเด้
เออจะไปเบิ่งเลย
เออ ค่อยก็ไปเลาะ บ้านแต่เจ้าว่าบ่เห็นคนเขาเจ้าว่าเพิ่นไปดำนาแซงเม็ด
ดำนาหมด
บ่จักอายุแต่พี่เนาะ <laughs> โอ้ย คันแม่นบ่ทันได้อันอายุบ่แก่เดี๋ยวยังมาเป็นเขยแถวนี้ล่ะ
แก้ก็ได้นะ
คักแท้ๆอย่างว่า
ก็เลยว่าใจมาอยู่พี่นี่เขาบ่ติติแก้บ่ได้ติหนุ่มกูมือนี่
อะไร
แก่แก่ซำนี้ก็ยังมาเป็นเขยนี่ก็รับได้อยู่บ่เนี่ยว่ะ
ไถนาเขาเรียก
เรียก ได้
โอ้
มีนะ
เรียกไทยหน้าได้
โหได้นะเห็นหน้าเนี่ยได้นะ
บ่ไทยก็จ้างเอาเรามีเงินเราจ้างเอา
เออ
เออ
นากับบ่มีปิงบ่มีไปสั่งเห็นนั่น
อะไร
เออ
เออ
น้ำความมาใส่ความมาคักสะอ่อนเด้อสะอ่อนเด้อเจ้าเด้อว่า
ตากระจ้างเอา
เออ เพิ่นได้ เออ ข้าวขาวลูกสาวเพิ่นก็งาม
งามเลย
เออ
ท่านเด็กซองหนึ่งสาวซองให้สามสาว้แล้ว
ฮะ โอ อันอัน
ยังค่อยได้ผัวแล้วไงยังอ่ะ
บ่ อันนั้นลูกลูกสาวบ่น่ะ
ลูกสาวผู้นี้ให้ลูกสาวสอง้คนน่ะนะ
โอ อันเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาผัวแล้วบ่น่ะ
ยังยัง
โอ้
มีเห็นมั้ย
สิมาเป็นเคยบ่ได้บ่ซะเนาะ
มารถ
ได้อยู่ได้เฮ็ดนาไถนายังได้อยู่ได้
เออได้แหละ
มารถจนเด็กสามคนนี้เลือกเอารถ
โอ้ โอ้โอ้โอ้คักหลายคักหลาย โอ้ยคักหลายมีน้ำมีในมันก็อุดมสมบูรณ์ละ
ตัวเช็คเจมาเด็ก
คอยอยากได้เคยใช้เรานี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ตัวเช็คเจมาเด็กไทยกูดูสิ
ว่า
ได้แนวได้จังเลย
โอ้พ่อ
ว่าบอดลาวดักพักได้ว่านี่แน่
พ่อบ้านเพิ่นสิลงดำนาเด้อบัดนี้นะ
เออคักแก
เออ
ที่งาเป็นไงคำ
<laughs>
คน
ว่ามันเป็นมากคนข้ามหาจะอยู่แค่ไหน
คนชาวไร่ชาวนาแล้วมันมาเห็นแล้วมันอยากดำ
เออ
เออ
หลักจะปวดเลย
เออ เคยดำมาแต่กี้แต่ก่อนก็แต่พ่อแต่แม่ดำอยู่นะค่อยนะ
เคยดำแล้วเนาะ อะไร
เออ
ลกก้า ลกก้าค่อยก็ดำ
อ่าฮะเลย
ตำข้าวตำน้ำค่อยเป็นเมื่อไหร่
โอ
เอ้อ
โอ้พัดเข้า
เออพัดก็ได้
เออเออ
แบบนี้คอยได้ให้ลูกเคย
แม่ค่อยละ
<laughs>
แม่ค่อยละเพิ่นได้ เพิ่นได้ลูกอันบ่มีผู้หญิงแม่ค่อยอ่ะ
เออ
เอ
เออ
ตำข้าวอะไรค่อยอ่ะ
อ
บ่ตำอีต้นแม่
บ่ได้มีหิงเนาะ
บ่ตำผู้เดียว
ได้ผู้ชายเนาะ
ลูกชาวไร่ชาวนาได้
เออเห็นนั้น
โอเคสวัสดี
นั่นแหละ
เด้อ
ลองเบิ่งดู
ดำยังเป็นเลยเนาะเราเคยดำ
ป้าดน ป้าดนสิดำเป็นบ่
โอ้เป็นแล้วบ่
อะไร
เป็นแล้ว
เออ
อ่าน
ลองเบิ่ง
เออ อืม
อายุหัวใจเอาแค่มักกันนะ
อืมเออวิทยุมันกล้าเลยเด้อ
เออเราเห็น
อืม
เออคันอยากอยากเบิ่งว่าคนเป็นบ่เป็นล่ะ
ยินบ่
เบิ่ง
ดำได้เลย
เออเบิ่งอุ้มมัดกาก็ฮู้นะเออ
เออล่ะ
บอกบ้านบอกมาช่างอะไรเขาจะได้แนวจะได้พันมาหัน
เออเออ
<laughs>
โอ้ยมา
ดำเลย
ได้พันเข้างามัน
มา มาดำนำใกล้ผู้สาวเพิ่นตั้งแต่เราเป็น
อ่ะ
เออ
เออ
<laughs>
เป็นยังดอก
เออ
เอารถชอบจ้าวัน
เออ สีดำอัดกันอัด
เออ
ไม่เท่าเด้อบาทนะ
เอออัดไม่เท่าแล้วอัดไม่เท่า
<laughs>
เออ อ่า
อัดไม่เท่าเลย
เออ
คักแล้วคักแล้ว
เออ
เดี๋ยวมาถ่ายมาถ่ายทางหน้าเราเด้อย่างๆมาพี่มันเห็น
อ่า
อืม
เจ้าก็ย่างไปหันแล้วเจ้า
มาใช่เอาอีก
อืม
ก็ดี
ได้เลย
อะไรนะไอ้จั่ว
ผู้บ่าวจากบ้านได้ปะจ๊ะใครจะรู้
ฮะ
จากอะไรทางนะ บ่าวยัง
ยังบ่ลืมอยู่ใด
อืม
เออค่อยก็ย่าเฮ็ดนาก็มีแล้วประมาณ สี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีได้
เออ
โอ
มันก็เป็นเลยนะ
้
ตะกี้ค่อยก็อยู่ชนบทอืม ค่อยละ คนเมืองเซบังไฟนี่ได้บ่ได้ไกลได้
โอ้ ขอบคุณเนาะ
เออก็เฮ็ดให้เฮ็ดนานี่แหละ
อ่า
นาค่อยละมันเป็นนาขี้ทราย
อืม
นี่หัวโปมือนี่ฮ้อนบูดๆเลยจนโพง
โยโยโย
อืม
จนเนื้อนั่นนี่
โย
แม่นแหละ
มันบ่ลงเด้ชี้ลง
<laughs>
เออ คัน
ดีชายมันไอ้นั่นเลย
คาดบ้าไว้คือเด็กเจ้ามื้อเช้าไปดำก็บ่ได้มันเอง
เออ
แข้งเลยดีชาย
เออ
หน้าดีไซน์มันแจบได้
เออ มันดินแจกเลยจ้าครับคาดป้าไว้ อันนี้ค่อยเบิ่งดินก็ฮู้เรื่องอ่อนเรื่องหายห่วงเลยนี่ปี
เอออ่อน
ปีลังกาดำเนี่ย ตัวจะห้ามเนาะ
บ้านก็เจ้ามันอยู่อ่าแคมผา
ห้ามหนึ่งเนาะเอาข้าวอีกเนาะมานาเซงเนาะ
แคมผามันดินดับ
นาเซงนาเซง ลืมลืมลืม ฉันค่อยเคยดำนะปี
ยาบ้านลูกลูกเคยไม่ได้ก็ได้
เออ เออ
อืม
เป็นยังไง ที่เอาให้ลูกเคยได้บ่ดำจำได้กัน
ได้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 
อืม
ฮะ
ได้
ไถนาก็เป็นได้
โอ้เห็นดีเลยค่ะ
เออรถไถสบาย แก้ทำนี้ก็แก้รถไถปึ้มมาแล้วเนี่ยนะเนี่ย
โอ
อืม้
คันเราย่านว่ากิโมเราเอารถไถมาที่แกล้งไถให้เบิ่งเลย
รถไฟไอ้มีข้าวไม่รถไฟรถไฟก็ยืมจ้างเจ้าเนี่ยดี
เอ้ย
หามือเลยบอก
แต่ว่าสรุปแล้วก็จะได้บ่เห็นตะกี้เลยเนาะ
อืมเดี๋ยวนี้ก็ได้นะ
เออ
บุญนาคเราลูกลูกคำเขาอ่ะ
นะ มาคัดให้ไถนาเลี้ยงไม่เท่ากัน
แม่แหละ
ดีแล้วเออ เฮ้ย บ่แม่นว่าได แต่มันค่อยได้มาเป็นเคยนี่ไม่เท่าแต่บ่ได้ให้มาเลยให้อยู่เฮือน้
โอ
เออเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท้าเอาหลาน
แม่แหละ
เออค่อยก็ ทำครอบครัวดำดำ
อืม อ่า
พอแล้วจำเนี่ย เอออยากอะไรแล้วไว้ก็จ้างคนนั้น อ่าเออ
<laughs>
อืม
เออ วันหนึ่งแสนห้า แถวบ้านได้ค่อยจ้างเดียวได้
ว่า
หาบ่
เออแสนห้ามือหนึ่ง เออ
หน้าให้นี่นี่ได้อยู่ประมาณสิบศอก
อยากแต่
ให้ให้เดียวนี่ได้
แม่เลยจะใส่ปุ๋ยเลย
จะว่าจะเช็คปุ๋ยอ่ะ
อื
เฮาไม่ได้ใส่เลยได้ทำศาสตร์
ม
ว่าเพื่อนนั้นมาดำหน้าช่อย
อ่อนดีนะบ่
ให้นี้ต้องได้อยู่สิบศอก
บ่ใช่ก็ บ่ใช่ก็งาม
เออลูกเคยไปดำจักแล้ว
อืม
เอออย่ามันเป็นมาร์กก่อนมา
อย่าได้อยู่ดอก
เออ
หันอ่ะ
สำหรับ
เป็นมากแล้ว
สำหรับนายนี่ละงามแท้ปีนี้นะ
เออ
ได้ลูกเคยมาดำนาช่อย
เออเลือกเอารถสามคนเอาไปก็เอา
โอ้บ่เลือกเลยไม่เท่าให้ผู้ใดก็เอา
โอ้
<laughs> ตามใจวะ
ตามใจมากเลย
ตามใจมักไป
เออ
ฮะยัง
อยากห่างกับเพิ่นหน่อยนึง
แจ้งนะ
มันเคยทำนาปีเนาะ
คือดำเป็นดำ
เจ้าแอมเมื่อมึงคือเออ
บ่ต้องเข้าในได้ว่าไป
บ้านเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านกุกต้องเด้อ บ้านบ้านเฮาไปอะไรบ้าน
มันเชื่อ
เออบ้านนาไกเกี้ย ไปว่างสองสามมื้อนี่นะจะเข้าไป บ่เห็นเออบ่เห็นคน
เออ ยอมงามหมด
เออเห็นแต่เขาเจ้าอัน อันนั้นล่ะอันแกะหัวหอยอะนะ
ต้องแม่สนุกพี่เอ้ยต้องสนุกใช่ไหม
อืม
ไอ้แค่เงือกพกอ่ะ
เออ สวัสดีนาง
เยอะเบาเลยอ่ะ
สวัสดีอ่ะ
เออ เดี๋ยวเขาจ้องไว้ทางจะมาเด้อไม่เท่าเด้อ เออจะได้อัดอัน
จ้องเลยได้อัดเลยด่ะ
เอออัดดำนาอัดอันทางไม่เท่า ไม่เท่าใหม่นะบัดนะ มาเด้อมาเด้อตามเม็ดมัดนี้ก็เด้อ
โดยโดยโดย
เออว่าว่ามันเห็น
โอ้ไปมาไอ้ข้อเนี่ยแรกเลยชอบนึ่งใครอยู่
ทีมงานเพิ่นน่ะนะ
มานั่งมิก
หัน
ไก่ได้บ่อันทับถ้ำอะนะแม่
มาไปสวัส บ่ได้ใกล้บ่ได้ดอก
เย้ขี่รถ
ถ้ำมัน
ฮาล่า
ลงหัน
ถ้ำถ้ำพญาซูอ่ะ
ทางหันลงหันเลย
นี่ลงแค่อยู่นี่เยอะนี่นี่แค่อยู่นี่
บ่แม่ ถ้ำพญาซูยังไก่บ่ตัวนี้ไปนะ
ลงหาพี่ฮอดทำเลย
ฮะ
ไปเลยนะ
บ่ฮู้บ่
ลาบ่ฮู้ลาอยู่บ้านกอกพุ่น
เราพูดเราอยู่บ้านนะก็
ลามาดำนา
บ่
อัดเลยเด้อฮะ
อืมอ่า ผัวก็มาอยู่นำผัวอยู่ใกล้ก็เออ
เออ
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเออ
เออ
อืมแม่ตำข้าวเลย ค่อยยังน้อย
เป็นมดบอก
ฮะ
พวกมือพวกกินเป็นมดบอก
แม่น ตะกี้บ่แม่น บ่แม่นนั่นลูกย่องเอาตัวเองได้
เออตะกี้นะเคยเฮ็ด
เออ อ่าสบายดี <laughs> เอ่อท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะเอ่อมื้อนี้ก็ อ่าทางพ่อบ้านพาเลาะเนี่ยก็ได้มายามพี่ยามน้องเนาะ มาพบมาเห็นเพิ่นดำนาแซงเนาะ ก็เลยว่าคิดอยากดำน้ำเพิ่นเออช่วยช่วยเพิ่นเล็กๆน้อยๆอะไรแม่จะบ่ได้หลายก็ตามเนาะน้ำใจเนาะ เออสั้นๆแล้วก็อ่ามาฮอดนี้เนาะทางพ่อบ้านพาเลาะก็ ขอจบคลิปอ่าเพียงส่ำนี้เนาะ ถ้าท่านผู้ใดเห็นคลิปทางพ่อบ้านพาเลาะได้แล้วก็กรุณา อ่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ อ่าบ๊ายบาย